อาศัยว่าเหมือนเอาเงินมาฝากไว้ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ให้พ่อให้แม่แล้วเราได้ใช้ได้จ่าย
ครับ
ครับผม
อย่างน้อยๆก็มีของผลผลิตออกจากสวนก็ได้หมุนได้ใช้เนาะครับ
ครับผมได้เรื่อยๆครับเมื่อวานก็ขายกล้วยไปสี่ห้าหกเครือเนี่ยครับ
ครับ โอ้ <laughs> ดีแฮงครับพี่น้อง
ครับ
เป็นความยั่งยืนนำเนาะครับอ้ายได้กินได้หยัง
ครับผม
อืม อ้าวอ้ายครับ ซุมื้อนี้เฮ็ดแล้วนี่เป็นจั่งใดครับ มีความสุขหลายบ่
ก็มีความสุขอยู่ครับ พอจะอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ตะกี้ตอนเฮ็ดใหม่ๆนี่ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่บ่นอนเด้
ครับ
หาเดินเลาะ
ครับ
<laughs> เอาไฟโทรศัพท์ส่องเบื้องต้นไม้มันมีความสุขนะ
อ่า บัดซุมื้อนี้มันก็เกิดผลผลิตแล้วก็เริ่มเขียวให้เราเบิ่งแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ใช่ครับเพราะมันเติบโตมันก็เริ่มมีเงินเข้ามาแล้วครับ
อืม เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้ว
ครับผมมีรายได้ครับมีรายได้
ก็พอได้ใช้ในครอบครัว อืม ครับดี
หน่อกล้วยเพิ่นก็มาขอซื้อเขายังก็ขายอยู่ครับ
ขายจั่งใดครับหน่อกล้วย
น้ำว่านี่สิบบาทครับ
สิบบาท
ครับผม
เราขุดให้หรือเขาขุดเองครับ <laughs>
คุดให้ครับสิบบาท <laughs> แต่มาคุดเองก็ให้อยู่ห้าบาท
ครับ
แต่ว่ากันเองก็มาคุดเอาเลย
ครับ บัดนี้ถ้าคนอยากมาเฮ็ดนี่เราต้องเริ่มต้นจั่งใดครับอ้าย
ก็มาคุด
สำหรับมุมมองครับ
ก็ถ้าใจรักอีหลีก็เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้หมดแหละครับ
อืม
มีเงินทุนเล็กน้อยก็มาขุดซากขุดคลองไว้ก่อนครับปลูกกล้วยปลูกหยังก่อนอันดับแรกกล้วยนี่ขอกันได้
ครับ
ขอกันได้แบ่งซื้อได้
อ่า แล้วก็ต้องมีความขยัน
ครับผม
ของหมู่นี้ต้องใช้เวลาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมใช้เวลาครับ
ขั้นต่ำก็
กว่ามันจะโต
ครับ ขั้น
แปดเดือนสิบ
ครับ
สิบเดือนขึ้นไป
ครับ คือหนึ่งตีไปเลยหนึ่งปีนี่บ่ต้องหวังอิหยังมากมาย
ครับรายได้มันยังจะมาทันเข่าดอกมันต้องสองปีสามปีขึ้น
ครับ อืม
นี่เดี๋ยวมะพร้าวมะพร้าวติดหน่วยนี่ก็น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ ครับผมมาแล้วครับวันนี้มาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้บ่าวฉลามจะพามาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับของอ้ายสายเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีแฮงนะครับพี่น้องนี่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับเนาะ อ่า กับบ้านสวนอินดี้นะครับตามรอยพอนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับอ้าย
ชื่อธวัชชัยชอบรักครับ
ครับผม อายุจักปีละอ้าย
อายุสามสิบเก้าปีแล้วครับ
สามสิบเก้าปีเป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มาเฮ็ดสวนอยู่หม่องนี้ครับ
พอดี เบิ้งคลิปเบิ้งหยังจาก YouTube เหรอครับ
อืมครับ
ของ ของสวนน้องฉลามน้ำแหละ
ครับ
ก็เลยรู้สึกแบบเออมันธรรมชาติดีครับ
ครับ บัดพื้นที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่เป็นพื้นที่หลายปานใดครับจักไร่ครับ
เนื้อที่สามไร่ครับ
สามไร่อืม
ก็แบ่งเฮ็ดคลองน้ำเฮ็ดเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือน
ครับ
ปลูกผักปลูกอะไรกินนะครับ
อืมพิกัดเฮาอยู่นี่อยู่ไสก่อนครับอ้าย
อยู่ตำบลช่อละกาอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับ
อืม นครราชสีมานะครับเนาะเฮ็ดมาได้จักปีครับ
ครับผม เฮ็ดมาได้สามปีเข้าสี่ปีแล้วครับ
โอ้จะเข้าสี่ปีแล้วเอา
ครับ
พาไปเบิ่งนะครับเฮ็ดหยังแหน่ข้างใน
ครับ
<laughs> มีหลากหลายอย่างเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ มีสวนผสมหลายอย่างแล้วก็ ผักหวานครับผักผักหวานป่า
อืมผักหวานก็มี
ผักสาบก็มีนะครับผักสาบ
ผักสาบก็มี
ครับ
ห่วยมีหลากหลายเลยตัวนี้
ครับผม
<laughs> โอ้ เมื่อก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับอ้าย
เมื่อก่อนก็เฮ็ดงานรับจ้างต่างจังหวัดนะครับของกรุงเทพ
โอ้เฮ็ดงานกรุงเทพ
ครับผม
ก็เลยกลับมาบ้านเนาะครับเนาะ
ครับพอดีก็มีทุน มาติดตัวมานิดนึงก็มาคุสะมาปรับที่ครับ
อืม นี่ข้างหน้านี่เฮากล้าผักหวานบ่ครับนี่
ครับพ่อกาผักหวานครับ
กล้าเองเลยบ่ครับ
ทำทำเฮ็ดเองครับ
โอ้อายุได้จักเดือนจักเท่าใดล่ะครับนี่
อันนี้
ประมาณ ยังไม่ถึงสามเดือน
สองเดือนกว่าๆ
ยังบ่ถึงสามเดือนอืม เฮาเฮ็ดขายหรือเฮ็ดปลูกเองครับนี่
ก็เฮ็ดปลูกเองนำแล้วก็มีคนมาซื้อก็ขายครับ
อ๋อขายถุงหลายปานใดครับจักบาทครับนี่
คันสองเบี้ยนี่ก็ถุงยี่สิบ
ถุงยี่สิบบาท
ครับขายบ่แพงครับขายแบบแบ่งปันให้
โอ้
ให้เอารัก ของป่าไว้นะครับ
ครับ ราคาแบ่งปันนะครับอ้ายเนาะ
ครับผม คันสามเบี้ยนี่ก็ให้อยู่ยี่สิบห้าบาทปกติก็ขายสามห้าสี่สิบนั่นแหละ
อืม
ครับ
โอ้เป็นแต่เอาไปปลูกไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เฮาปลูกเองนี่เฮาเฮาก็ปลูกคือกันแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผมปลูกมีป่าอยู่ครับ
อ๋อพาไปเบิ่งนะครับ
ครับประมาณงานนึงนี่แหละครับ
โอ้ปลูกงานหนึ่งเลย
ประมาณร้อยสองร้อยต้นนี่แหละครับ
โอ้บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งติล่ะ โอ้ อ๋อนี่บ่ครับผักหวาน
ครับผม
จักปีครับนี่อายุซ้ำนี่
อันนี้สองปีครับ
สองปีกว่าแล้ว
ครับจะเข้าสาม
โอ้มันคือใหญ่เร็วแท้ครับโตเร็วเด้นี่
มันต้องมีพี่เลี้ยงครับ
อ๋อพี่เลี้ยงเขาใส่อีหยังครับพี่เลี้ยงนี่
ใช่ต้นแคครับ กับ
ที่แรกใส่ต้นแค่
ครับชะอมกับปลูกพวกมะขามเทศไปนำครับมันเป็นพี่เลี้ยง พี่พี่เลี้ยงใหญ่ครับ
อืม ก็คือเฮาตั้งใจไว้
ครับ
เป็นมะขามเทศ
ครับ
อนาคตถ้าตัวนี้มัน
คือมะขามเทศมันมันโตไวครับ
ครับ
มันโตไวมันบังแสงได้ไว
อื
หนึ่งปี
มครับ
หนึ่งปีนี่มันก็ติดฟัก มันก็สูงแล้วครับ
โอ้ ข้างในก็มีหลากหลายเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผมมี เป็นพี่เลี้ยงได้เมื่อ
<laughs>
ว่าเฉียบก็ได้ครับ
ครับ โอ้ผลเลยครับกระเจียวก็มี
ครับ
โอ้
อนุรักษ์ของป่าไว้ครับ
อนุรักษ์ของป่า
ย่านมันสูญหายสูญพันธุ์
ว่าบ่แม่นบางต้นเก็บกินยอดแล้วบ่ครับอ้าย
ก็มีลองตั้งแต่งดูว่าไหนต้นใหญ่ๆก็ลอง
อ๋อ
กินมันก็ นั่นอยู่
ก็ลองไปนำ
พันธุ์มาจากบ้านหมอครับ
<laughs> ครับ โอ้บักเขียบหยังครับอ้ายนี่คือใบ
อันนี้เพชรปักช่องครับ
เพชรปากช่องโอ้ให้ผลผลิตแล้วบ่ครับนี่
ได้เก็บแล้วครับ
อืม ดีแฮงครับบ่อึดกินอึดอยากเด้เนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นของป่าพร้อมครับพี่น้อง
ครับ
อยากกินชะอมก็มียอดแค่ตัดกิ่ง
ครับแค่
ก็แตกยอด
แต่งนิดนิดหน่อยก็ก็ได้กินแล้ว
ครับ โอ้ พื้นที่สามสี่ไร่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมสามไร่สี่ไร่นะครับ
ครับเบิ่งดีครับยอดกำลังออก ประมาณจักปีครับเราจังสิได้เก็บผลผลิตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนี่
ก็สามถึงสี่ปีขึ้นไปนะครับมันแล้วแต่การบำรุงดูแลครับ
สามถึงสี่ปี ครับ
ปุ๋ยก็จะใช้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเนี่ยครับ
อืม ครับตอนปลูกที่แรกนี่เฮาเฮาอ้ายปลูกจั่งใดครับ
ก็ถ้าถ้าสวนปลูกเองจะจะปรุงดินก่อนครับปรุงดินเสร็จก็ใส่พวกขิงว่าสัก
ครับ
บ่หลายดอกสักยิบมือนึงมาผสมกับดินที่เราขุดมีแกบ
ครับ
แกบเก่า
อืมครับ
แกบแกบดิบแกบเผาแกบอะไรก็ได้ครับเพราะมัน มันนานๆหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็ผสมผสมแล้วก็เอาลงไปกับพื้นครับ
ครับ
บัดนี้เขาเพาะเป็นเป็นเป็นเมล็ดเป็นเป็นงอกเหมือนบ่ครับ
ครับ
เขาก็เอาเล็กแทงเล็กแทงแล้วก็เน็บเม็ดลงไปเลยครับ
อืมก็คือเอาเมล็ดมามาไว้นี่เลย
ครับ ครับผม
โอ้เวลาเขาอันนี้
ฝากฝากเมล็ดไว้กับพี่เลี้ยงเลยครับ
<laughs> ก็คือเวลาเขาใหญ่ก็ให้เขาไปอันนี้เลย
ครับเขาจะพุ่งเข้าไปเองเลยครับเขาต่อยอดต่อราก
อ๋อ ครับ อู้แต่ว่าใหญ่สูสีกันเบิดเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมมันรุ่นเดียวกันครับ
ทุกต้นเลยครับพี่น้อง มันก็มีตายนำบ่ครับปัญหาที่เฮาที่เฮาเฮ็ดนี่ครับอ้าย
มีตายแน่ครับบางทีก็ ถ้าฝนแรงมันก็จะมีน้ำไหลผ่านลงคลองอยู่ครับ ท่อระบายมันบ่ทัน
อืม ครับ บันดินอยู่นี่นี่ครับทั้งนครราชสีมาของดินหม่องนี้นี่ เป็นดินประเภทแบบจั่งใดครับอ้าย
มันก็จะเป็นล้วนผลทราย
ล้วนปนทราย
มีหลายหลากหลายดินมันคือกันแล้วครับมันแล้วแต่
แล้วแต่พื้นที่
บางโซนครับถ้าทัดลงไปหน้ามันก็จะมีเป็นเป็นดินเหนียวแดงครับเป็นหินดินหิน
อืม อ๋อ ครับ
อันนั้นดีแห้งครับดีสุดละ
ดีแม่นบ่ครับแบบนั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องเราลงไปเบิ่ง
ครับมันจะมีอีกแปลงหนึ่งของพี่ชายครับ
<laughs> ครับ โอ
ที่นี่ก็มักที่หลีครับถึงเฮ็ดเฮ็ดหลากหลายเฮ็ดหลายแปลง
้ ครับ
ของน้องสาวก็มี
โอ้โห
ครับผม
สุดยอดเลยครับบัดมื้อก่อนนี่ครับอ้าย อ้ายมาเฮ็ดเป็นผู้แรกเลยบ่ครับในหมู่บ้านนี่ในชุมชนนี่
ก็มีของมีของชุมชนอยู่ครับของของของทางอำเภอนี่ครับ
อืม ครับ
เขาเจ้าเป็นเกษตรเป็นอะไรอย่างเขาเจ้าก็เฮ็ด
ครับ
เนี่ยอยู่แปลงใกล้ๆครับท่านอยากไปเยี่ยมชมก็พาไปได้
อืม อ่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปเบิ่ง
ครับ
นะครับ อ่า นี่ครับพี่น้องโอ้เบิ่งติล่ะ มีฮอดใบกะเพราเลยครับพี่น้องอยู่ข้างใน หลากหลายอีหลี ชะอมมีแต่ยอด งามๆครับม้วนตัดแล้ว เฮ็ดคนเดียวบ่ครับนี่หรือว่าเป็นกับครอบครัวครับ
ส่วน ส่วนมากก็เฮ็ดครอบครัวแหละครับให้พ่อให้แม่เราเฝ้าตลอด
เป็นครอบครัว อืม
ผมก็พอจะมาได้ ปีนึงแหละครับ
ก็คือเฮาก็เหมือนกับส่งเงินมาแล้วก็มาปูทางมาเฮ็ดไว้ท่า
ใช่ครับบอกเทคนิควิธีการทำครับ
อ๋อ ครับ
ดีก็ศึกษากับเพื่อนๆในกลุ่มในอะไรครับกลุ่มผักหวานกลุ่มหลายเข้าไปหลากหลายกลุ่มครับ
ครับ ครับ ก็คือความรู้เฮาหาได้ สบายแฮงเนาะครับซุมื้อนี้
ครับผมโลกโซเชียลครับ
<laughs>
<laughs> เขาไปค้นหาในกลุ่ม
ครับ
ในเพื่อนเฟซในอะไร
อืม
ในเฟซก็มีแต่กลุ่มเพื่อนเกษตรเยอะครับ
เบิ่งดีครับ ครับ อืมตัวนี้เป็นกระเจียวบ่ครับหรือว่าเป็น
เป็นกระเจียวป่าครับ
โอ้เป็นของป่าเลยบ่ครับนี่
ครับผมกระเจียวป่าแท้เลยครับ
โอ้มันลักษณะบ่บ่คือเหมือนกระเจียวพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับผมมันจะดอกมันที่ พอบ่ใหญ่ปานใดก็รสชาติก็
ครับ
แซ่บเหมือนของป่าแหละครับ
<laughs> ของหายาก
ครับผม
เริ่มจะหายากแล้วเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม
จะมีแต่ของกระเจียวพันธุ์
ปลูกฝั่งนู้นก็มีครับป่ากล้วยกับปลูกไว้อยู่กระเจียวปลูกปลูกหลาย
โอ้มีโซนพุ่นนำ อืม
อาศัยว่าให้มันแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันแตกเงาแตกหยังไปเรื่อย
อืมมันจะขยายพันธุ์เองมันแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
โอ้ดีแฮงครับ แล้วในคลองเฮาเลี้ยงหยังครับเนี่ย
ก็มีป่าธรรมชาติแหละครับ
เป็นปลาธรรมชาติเลยบ่ครับอ้าย
ก็ปล่อยแค่ปีแรก ปล่อยก็เขายังไม่มีความรู้หลายเนาะมันก็
ครับ
มันก็ออกไปแน่แหละปลาหมอเทศปลาปลาดุกปลาหยังนี่ครับ
อืม ลึก
ทีนี้ก็จะให้ธรรมชาติเขาดูแลกันเอง
ครับลึกปานใดครับอ้ายขุดนี่
ก็สี่ถึงห้าเมตรแหละครับมันแล้วแต่ครับ
โอ้เป็นคลองเลยเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับค่ายค่ายคลองอีสานนะครับ
ครับ
เลียนแบบมักแนวแบบนี้นะครับ
อืม
ผมบ่เฮ็ดเป็นบ่มักสะ
<laughs> บ่มักสระ
<laughs>
มักเหมือนเป็นคลองเป็นห้วยเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ คล้ายๆธรรมชาติที่สุดนะครับ
อืมครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะชมเบิ่งนะครับ
ลูกก็เลยว่ามันเป็นไรนาสวนผสมมันมี
โอ้บ้านนี่ก็เฮ็ดเองเลยบ่ครับอ้าย
ครับเฮ็ดเองออกแบบเองครับ
โอ้
นี่เพิ่นเอาแบบไปอยู่เด้ครับ
บ่
เพิ่นไปเฮ็ดแต่เพิ่นเฮ็ด อันนี้เฮ็ดแบบยังยังบ่เสร็จดีครับ
ยังบ่เสร็จดีเฮาใช้งบประมาณหลายปานใดครับอ้ายตัวนี้
ครับ อันนี้นะครับถ้าถ้าถ้าเป็นหลังหลังที่ห้องกันครับ
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดที่ละที่ละข้างกันดีครับเฮ็ดเฮ็ดห้องห้องกันก่อน
อ๋อ ครับ
ก็ใช้งบหนึ่งหนึ่งแสนครับ
โอ้ กว้างใหญ่ส่ำใดครับอ้าย
ก็ความกว้างก็สี่เมตรความยาวหกเมตรครับระเบียงอีก
อืม เหมาะเลยครับ
ระเบียงอีกเมตรสองเมตรครับ
เหมาะตั้งไว้กับอยู่สวนเลย
ครับ พอดีก็มาเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดหยังก็ต่อเพิ่มอีกห้าหมื่น
อืม <chuckles>
ก็เป็นแสนห้าครับช่วงนั้นวัสดุมันยังพอพอซื้ออยู่สามสี่ปีที่แล้ว
ครับ อ๋อซุมื้อนี้คือสิเฮ็ดบ่ได้เนาะ
บ่ได้ครับ <laughs>
ของแพงแรง <chuckles>
เฮ็ด
โอ
ขอ้งเส้นครึ่งต่อครึ่งครับขึ้นจากเส้นสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยนะครับ
ครับ ครับ บัดระบบบริหารจัดการนี่เรามีไฟฟ้าใช้บ่ครับหรือว่าเราใช้แบบใดครับผมบ่เห็นมีหลัก เสาไฟเลย
ใช่เป็นโซลาร์เซลล์ครับกับปั๊มน้ำก็ใช่
อ๋อ
submerse ก็ใช่แผงใหญ่ข้างบนหกแผงครับ
อ้าวบ่มีไฟฟ้าบ่ครับอยู่นี่
ครับผมแล้วก็ ก็จะมีปั๊มปั๊มเล็กอีกอีก สองโตอยู่นี่เป็นปั๊มื
อ ม
ปั๊มชักปั๊มใช้แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงครับ
ครับ อ๋อ
ก็รดน้ำสวนน้ำยังก็ใช้โซลาร์เซลล์ครับใช้พลังงาน
ครับผม บัดช่วงหน้าแล้งนี่เด้อครับอ้ายเรา มีปัญหาประสบปัญหาอิหยังบ่สมมุติว่าถ้าตกมาฤดูกาล
ถ้าหน้าแล้งก็จะมีน้ำบาดาลนะครับเติมค่อยเติมเติมไปพักตลอดครับไปไปหดสวนหดหยังเฮ้านี่ครับ
อ่า ดินมันแห้งแห้งบ่ครับ
ก็ค่อนข้างแห้งแล้งครับเพราะว่าเขต ภาคของเฮ้านี่ภาคอีสานนี่คือมัน จะแห้งแล้งนิดนึงครับ
ครับบ่มีชลประทานเนาะครับเนาะ
ครับผมมีกระสวนน้อยครับที่เป็นคลองอีสานเขียว
ครับ ครับอืม
จะมีแค่โซน โซนเดียวแล้วก็
เฉพาะโชน
ครับผมโซนที่เป็นทางน้ำ
โอ
ก็จะเจ้าจะเฮ็ดได้
้ บัดนี้อ้ายใช้สปริงเกอร์บ่ครับหรือว่าเราลากสายรด
ก็สามารถใช้แบบบ้านๆเลยครับใช้แบบลากสายเอาเลยครับ
ลากสายรดเอาเลย
ครับเรา รถที่ผมเฮ็ด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมัน
ครับ
มันอยู่ได้ไหม
อ๋อ
เคลื่อนที่ได้
ครับ
ไปตรงไหนก็ได้ขอให้มีแสงแดด
อา ครับฮ้วย
ครับผม
ก็ดีแท้ครับ <chuckles>
เปิดลาดเปิดทิมก็เป็นยัง
อ่า เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวให้อ้ายพาย่างไปเบิ่ง
ครับผม เดี๋ยวพาชมสวนก่อนเนาะ
นี่ก่อนครับ
ครับผม
โอ้ยดีแรงครับ
อันนี้กับพึ่งลงได้ว่าฮอดปีครับ
อืมกล้วยหยังครับนี่
อันนี้กล้วยไอ้ กล้วยไข่ครับไข่กำแพง
กล้วยไข่ อ๋อไข่กำแพงเพชร
ครับผม
โอ
เริ่มจะได้นอแล้ว
้ ครับเราก็จะเอามาขยายไปอีกเรื่อยๆ
ครับ ก็ซื้อมาสิบหน่อครับ
ซื้อมาสิบหน่อ
ครับ
โอ้นี่ตอนมาเฮ็ดนี่เราก็ค่อยเฮ็ดแม่นบ่ครับนี่บ่ได้เฮ็ดตุ้มเดียวบ่
ก็ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเจาะบาดาลก่อนครับแล้วก็เฮ็ดบ้านมันก็
อืม
สองอย่างนี่ก็หมดสองแสนแล้วสองแสน
ครับ
แล้วเราสองแสนละ
อ๋อ
เราก็ซื้อต้นไม้เนี่ยอะไรเนี่ยก็หา จากเพื่อนจากอะไรมาเนี่ยครับ
ครับ แต่ช่วงนั้นเรายังมีงานเฮ็ดเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับมีงานเฮ็ดบ่มีผลกระทบโควิดยังบ่เข้าครับ
ครับอืมก็ก็สบายอยู่
ครับพบก็ได้อยู่ครับ
ก็ถือว่าลงทุนได้แบบบ่ต้องมีความกังวล
ครับก็อาศัยว่าเหมือนเอาเงินมาฝากไว้ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ให้พ่อให้แม่แล้วเราได้ใช้ได้จ่าย
ครับ
ครับผม
อย่างน้อยๆก็มีของผลผลิตออกจากสวนก็ได้หมุนได้ใช้เนาะครับ
ครับผมได้เรื่อยๆครับเมื่อวานก็ขายกล้วยไปสี่ห้าหกเครือนี่ครับ
ครับ โอ้ <laughs> ดีแฮงครับพี่น้อง
ครับ
เป็นความยั่งยืนนำเนาะครับอ้ายได้กินได้หยังอืมไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
ครับผม มักหลายอย่างมักมะนาวมักหยังก็เอามาลงครับ
ครับ
อันนี้ก็เบี้ยมะเขียบใหม่นี่
อืม
ครับฝรั่งฝรั่งกิมจู
เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะครับอ้ายเนาะ
กระปลูกผสมรวมๆไปมีขามีนี่อันนี้ก็กระเจียวครับ
ครับ โอ้ที่เฮาแยกออกมาบ่ครับนี่
กระเจียว ครับอันนี้นะกระเจียวพันธุ์เขาเจ้าเอามาฝากนะ
โอ้ตัวนี้เป็นเป็นสายพันธุ์เลยบ่ครับ
เพื่อเรามาฝาก ครับ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับเบิ่งแต่ละสวนเพิ่นทำไปเรื่อยๆนะครับนี่กล้วยนี่กำลัง
วาง วางก็เฮ็ด <laughs> บ่วางก็ปล่อยก่อน
<laughs> ครับโอ้มีฮอด
อันนี้สตอได้ครับนี่เพาะเพาะเมล็ดเองดิเพาะ
สตอ เพาะเมล็ด
ครับเพาะคล้ายผักหวานแล้วครับ
อืมถ้าเราปลูกนี่มันสิใช้ระยะเวลาประมาณจักปีครับจั่งสิให้ผลผลิต
เขาเจ้าว่าสี่ห้าปีแล้วครับ
โอ
แต่ว่าดิน้บ้านเฮากับดินเขตภาคของเขามันก็น่าจะเทียบกันไม่ได้นะครับ
ครับก็ต้อง
กับอากาศมันก็ต่างกัน
ก็ต้องลองเบิ่งเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม แต่มีเขาเจ้าปลูกอยู่ชัยภูมินี่ครับปลูกสี่ห้าไร่เลยเด้แต่ชัยภูมิอุดมสมบูรณ์หลายเพราะว่าเขามีภูเขามีแหล่งน้ำมีอะไรที่สมบูรณ์นะครับ
อืม ครับ ครับผมโอ้ดีแฮงครับพี่น้อง
นี่ก็จะลงลงเป็นน้ำว้าแหละครับ
ครับ
มักน้ำว้าซื้อง่ายขายคล่องครับแจกนะ
อืม <laughs> โอ
อีห้ลีครับมีงานบุญงานอะไรมาขอนี่ผมให้เลยผม
เฮาบ่แม่นว่าจะขายอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ให้ชุมชนนำเบิ่งแต่บักหุ่งเพิ่นนี่
ก็จะมาช่วยดำหน้าช่วยยังกับแจกคนละเครือละเครือเลย
โอ้ครับหน้ากระดำเองบ่ครับ
ก็ดำเองครับ
โอ้ขยันแฮงครับพี่น้องครับเมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่แบบจั่งใดครับอยู่นี่อ้าย
มันก็เป็นเหมือนปลายไร่ครับ
โอ้เป็น
ทัดจากสวนลงไปจะเป็นทุ่งนา
อืมตัวนี้เป็นที่นู่นที่
เป็นโนนแหละครับโนนปลายไร่สุดสุดไร่
อ่า อืม ครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดสวนเมื่อก่อนเราก็ปลูกมันปลูกหยังจั่งซี้บ่ครับเป็นไร่
ครับ ตะกี้ปลูกแล้วมันมันเน่าไหมครับเขาเอิ้นมันตกละโลกภาษาโคราชนะครับ
อ๋อ ครับ เหมือนกับมาปรับเปลี่ยนเฮ็ด
ครับ
ใหม่
ครับพอดี ขอเราเราเราแบ่งให้แล้วครับเป็นของเจ้าของก็เลยเฮ็ดเลย <laughs> ตะกี้ก็มีทุนไว้ก็โอ้ยจะเฮ็ดหยังก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้ไว้ดีกว่าครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะโควิดมาก็โอ้ยลำบากกันเลย
ครับอ๋อเป็นเพราะโควิดเราก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านเลยแม่นสิบ่ครับอ้าย
ครับก็คิดคิดไว้อยู่แล้วว่าอยากเฮ็ดครับ
เป็นความชอบอยู่แล้วเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม ก็โชคดีนิดนึงว่าเฮ็ดก่อนโควิดปีนึงก็ยัง
อืมเราเฮ็ดเราเตรียมพร้อมไว้ก่อน
มัน ครับผม
โอ้ดีแฮงครับเป็นการเตรียมพร้อมไว้นะครับถ้าเราสิมาเฮ็ดจั่งซี้นี่เราต้องเริ่มจากจั่งใดครับอ้ายสำหรับคนอยากจะมาเฮ็ดแล้วก็มือใหม่ครับอ้าย
ก่อนอื่นก็เก็บเงินมาขุดซากขุดอะไรก่อนก็ได้ขุดล้อมขุดหยังก่อนก็ได้ครับมันแล้วแต่ไอเดียคนชอบ
อืมต้องมีทุนนำเนาะครับเนาะ
มัก ครับมักแนวใดเดี๋ยวนี้มันเบิ่งง่าย
ครับ
หาเบิ่งตำกลุ่มตำหยังมีแบบสำเร็จให้ให้เฮาเลย
ครับโอ้ดีแฮงครับก็คือแล้วแต่เราจะมักแบบใดก็คือเลือกเอาเลย
ครับ ครับผม
ครับอืม
นี่ก็หอมทองครับพอจะเอามาลง
หอมทอง โอ้หอมทองเพิ่งเพิ่งลงบ่ครับอ้าย
ครับผมก็ทางแถบเลยครับนี่เป็นหอมทองหมดเลย
โอ้เป็น
อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นให้ให้หนอมา
ครับ
ก็เลยเนี่ยมาได้สามต้น
เราก็ขยายออกจาก
ครับ
สามต้นนี้ไปเรื่อย
ครับอันอันนี้ซื้อเข้ามาครับ
ๆครับ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขยายได้
ขยายเอา
ครับมีหน่องามอยู่มี
ว่าแต่เรามีพันธุ์นี่เราก็ค่อยๆขยายพันธุ์เอาเนาะอ้ายเนาะ
ติดเครือแล้ว ครับผมที่นี่ก็บ่บ่ได้เร่งรีบแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเขามีมีป่าอยู่แล้วปลูกหยังก็มันบ่ฮ้อนหลายนะครับ
<laughs> ครับนี่ครับมันสาคูเพิ่นก็มีนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เริ่มหายากกันได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับมักของเก่าๆแก่ๆ
<laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นของป่าชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง
ใช่ครับเพราะว่าพันธุ์ดั้งเดิมคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเพิ่นมักปลูกมักเฮ็ดให้กินนะครับสมัยเด็กน้อย
สมัย ครับ อืม ครับโอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง
เผือกมัน
<laughs> เป็นมันเป็นอีหยังดั้งเดิมที่มันจะหายากแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เอามาอนุรักษ์ไว้
บางทีเพิ่นรู้ว่ามักเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เอามาฝากครับ
อ๋อครับโอ้กิมจูเพิ่งปลูกก็ออกหน่วยแล้วตัวครับนี่
ครับปลูกได้บ่ฮอดปีอยู่ <laughs> ครับผมบ่ค่อยได้บำรุงหลายดอก
บ่ทันฮอดปีอยู่ออก ออกลูกออกผลผลิตแล้วครับผลได้ห่อแล้วต้น
ปลูกแน่ดูแลแน่เฮ็ดงานอย่างอื่นแน่
โอ้เฮ็ดงานอย่างอื่นนำบ่ครับตอนนี้
ครับผมเฮ็ดไร่เฮ็ดรับจ้าง
สุดยอดแฮงครับขยันแฮงเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม บ่ค่อยได้เซาดอกครับ
อืมบ่ค่อยได้เซาก็เฮ็ดไปเนาะครับเนาะสามีเฮียมีแฮงนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
มะเขือพวงเพิ่นก็มีกินนะครับนี่บ่ บ่ยากเลยปลูกทีเดียวอยู่ได้หลายปีนะครับ
ขายจากไหนโลสิบบาท
อืม
เอาไปปลูกวะเราเอาพันธุ์ไปปลูกวะ
อ๋อครับครับ โอ้กล้วยหยังครับอ้ายนี่
เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์โบราณนะครับ
มันก็เครือ <laughs> เครือใหญ่แท้
มัน มันมักดินเหนียวๆครับกล้วย
โอ้เบิ่งทีละมันจักหวีเนี่ยครับนี่
ดินทรายก็บ่ค่อยดีปานใดดอกครับ
อ้าย เครือหนึ่งนี่มันจักจักหวีครับนี่ โอ้เก้าหวีสิบหวีเลยบ่ครับ
สิบสี่สิบห้านี่แหละครับถ้าว่ารุ่นหมู่นี้ถ้ารุ่นรองลงไปก็ที่แปดที่เก้าเนี่ย
ป๊าดพี่น้อง
ต่ำสุดก็สี่ถึงหกนะครับ
นี่ตัดเมื่อวานนี่
ต้น
รวยเท่า แขนหนูพัด
ครับ
นี่ก็มะพร้าวปลูก
โอ้
ปีครึ่งไหมแม่สองปีครึ่งก็เข้าสองปีแล้วเนาะ
อันนี้นะมะพร้าว โอ้สามแล้ว
สามแล้วนี่
ลงจะปี
ใช่ใช่ใช่พอลงคุดคลองก็ลงเลย
อืม
ลงหลายอย่างจนลืม
ครับ ต้นกล้วยเพิ่นมีแต่ต้น
ไม่ได้อยู่
ใหญ่ๆอวบๆ
<laughs> นี่ครับจะให้เบิ้งระบบน้ำใช้โซลาร์เซลล์
อืมอ๋อนี่นี่นี่คือระบบน้ำของสวนตรงนี้แม่นบ่ครับ
ใช่ ครับผม
โลดพักสวนครัวแต่ว่าปีนี้มัน้ไม่คือแม่เลยไม่ลง
โอ เขาก็ใส่ดูด
มันก็ช่วงปีสองปีแรกครับจะใช่ใช่ใช่มันหลายอยู่
อืม
ช่วงหลังๆมามันก็ใหญ่แล้วเขาก็บ่ค่อยนั่นรอฝนแน่ยังแน่ก็ได้
ก็คือต้นไม้เขาก็อยู่ได้แล้ว
ครับผม
เขาก็ บ่จำเป็นต้องเหมือนแบบบุกเบิกตั้งแต่ช่วงแรก
ผ่อนแน่ครับผมส่วนมากก็ปลูกซ่อมปลูกหยังเงาแหละครับ
ครับ
มองไหนมันว่างมันตายมันยังก็ลง
โอ้ เป็นตอนซ่อนบักฮุงเพิ่นเบิ่งที่ครับพี่น้องครับ <laughs> ดกจนกินบ่ทันแล้วนะครับนี่เนาะ
ครับผม
บักฮุงพื้นบ้านเฮา
มีบุญมีงานก็แจก <laughs> เอาไปให้เจ้า
ครับโอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับ ต้นกล้วยก็งามนะครับโอ้จะเน้นเป็นคลองเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมเป็นคลอง
แล้วก็เป็นป่าธรรมชาติเลยแม่นบ่ครับอ้าย
เลี้ยงหอยเลี้ยง บูเลี้ยงอะไรธรรมชาติเนี่ยครับ
อืมให้มันอยู่ตามธรรมชาติ
กุ้งฝอยปลาส้งปลาซิว นี่มีปลาลูกคอก
<laughs> เน้นเป็นแบบธรรมชาติ
ครับ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้อง อ่ะ
เป็นไรนาสวนผสมครับท่านลงไปก็เป็นนาเป็นที่นา
อืมมีหน้านำ
ครับผม
บรรยากาศดี
นี่กระตะไคร้พันธุ์ที่ ส่งตลาดไทยเลยครับพันธุ์ตะไคร้เอ่อตะไคร้หยวกตะไคร้หอม
ครับ อืม ครับผม อ่ะอ้ายครับ ซุมื้อนี้เฮ็ดแล้วนี่เป็นจั่งใดครับมีความสุขหลายบ่
ก็มีความสุขอยู่ครับ พอจะอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ตะกี้ตอนเฮ็ดใหม่ๆนี่ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ บ่นอนเด้
ครับ
หาเดินเลาะ
ครับ
<laughs> เอาไฟโทรศัพท์ส่องเบื้องต้นไม้มันมีความสุขนะ
อ่า บัดซุมื้อนี้มันก็เกิดผลผลิตแล้วก็เริ่มเขียวให้เราเบิ่งแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ใช่ครับเพราะมันเติบโตมันก็เริ่มมีเงินเข้ามาแล้วครับ
อืมเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้ว
ครับผมมีรายได้ครับมีรายได้
ก็พอได้ใช้ในครอบครัว อืม ครับดีครับ
หน่อกล้วยเพิ่นก็มาขอซื้อเขายังก็ขายอยู่ครับ
ขาย จั่งใดครับหน่อกล้วย
น้ำว่านี่สิบบาทครับ
สิบบาท
ครับผม
เราขุดให้หรือเขาขุดเองครับ <laughs>
ขุดให้ครับสิบบาท <laughs> แต่มาขุดเองก็ให้อยู่ห้าบาท
ครับ
แต่ว่ากันเองก็มาขุดเอาเลย
ครับเราส่งบ่ครับหรือว่า
ส่วนมากทั้งออนไลน์นี่มีลูกค้าสั่งอยู่ครับแต่ผมบ่ค่อยสะดวกส่งมาได้เพราะว่า
อืม
บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
อืม
แล้วก็ มีแต่แม่เฝ้าแม่ก็บ่ค่อยสะดวก
ครับ ถ้าอันนี้ก็มารับเอาเองที่สวนเลย
ครับผม
ครับ อืมเอาแล้วสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเกษตรนะครับอ้าย
ครับ ท่านสนใจในเฮ็ดเกษตรก็ ก็น่าเฮ็ดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันมีทั้งโควิดมี ทั้งอิหยังหลายอย่างครับมันเป็นอาชีพที่ก็ยั่งยืนเพราะพ่อแม่พี่น้องเขาก็เฮ็ดมา หลายรุ่นหลายสมัยแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดเกษตรเฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะครับ
ครับ อืม มันเจอตอนอ้ายมาเฮ็ดนี่อุปสรรคที่เจอนี่ ที่เรามันต้องมีอุปสรรคสักอย่างแบบว่าเราอยากถอดใจ บ่ครับ
มันก็มีแน่แหละครับต้นไม้มันตายแน่บางที
อืม
มันหลาย
ครับ
เดี๋ยวเขาเบิ่งบ่ทั่วถึงมันก็ระบบน้ำเขาก็ใช้แบบ คนเดินเดินหาดเดินรถเอานะครับ
อืม ก็มีอุปสรรคอยากท้อส่วนนั้นเนาะครับ
ส่วนมากไม่ค่อยท้อหรอกครับมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
<laughs> ครับ อืม อ่า บัดนี้ ถ้าคนอยากมาเฮ็ดนี่เราต้องเริ่มต้นจั่งใดครับอ้าย
ก็มาขุด
สำหรับมุมมองครับ
ก็ถ้าใจรักอีหลีก็เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้หมดแหละครับ
อืม
มีเงินทุนเล็กน้อยก็มาขุดสระขุดคลองไว้ก่อนครับปลูกกล้วยปลูกหยังก่อนอันดับแรกกล้วยนี่ขอกันได้
ครับ
ขอกันได้แบ่งซื้อได้
อ่า แล้วก็ต้องมีความขยัน
ครับผม
เพราะมันนี่ต้องใช้เวลาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมใช้เวลาครับ
ขั้นต่ำก็
ก่อนมันจะโต
ครับ
แปดเดือนสิบ
ขั้น ครับ
สิบเดือนขึ้นไป
ครับคือหนึ่งตีไปเลยหนึ่งปีนี่บ่ต้องหวังอิหยังมากมาย
ครับรายได้มันยังจะมาทันเข่าดอกมันต้องสองปีสามปีขึ้น
ครับ อื
นี่เดี๋ยวมะพร้าวมะพร้าวติดหน่วยนี่ก็น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก
ม ครับ มันจะตามหลังเข้ามาเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ครับ
ฟังเว้านี่เพราะว่าพวกนี้เขาก็จะทำงานของเขาแล้ว
ครับผม
อ่าแล้วก็เริ่มให้ผลผลิตก็กลายเป็นแบบว่า
มันก็เพาะต้นพันธุ์นั่นต้นพันธุ์นี่มันเพาะเผื่อเขาเจ้าก็มาขอซื้อก็ก็แบ่ง
ครับ อืม เออคือจั่งผัก
มาขอก็ให้
คือจั่งผักหวานป่าเราก็เออก็มีรายได้ในหม้องหั้นเวลาเราขายออกไป
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
ก็เริ่มเห็นช่องทางนะครับเรื่อยๆก็เหมือนกับ
ครับผม
อ่า อย่างที่ว่าล่ะครับพี่น้อง ถ้าเราได้ลงมือเฮ็ดแล้วมันจะเริ่มตามหลังมานะครับเกี่ยวกับธรรมชาติและก็การปลูกหัวปลูกสวนนะครับเมื่อแต่เรามีความใจรักนะครับ เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
<chuckles> ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวฉลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตาม อ่าผู้ใดอยากเขามาเบิ่งสวนอ้ายเพิ่นเดี๋ยวบ่าวฉลามจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเด้ออ้ายมีช่องทางการติดต่อบ่ครับอ้าย
มีเพจอยู่ครับ
อ่าเพจหยังครับอ้ายบอก
บ้านสวนอินดี้ครับ
บ้านสวนอินดี้
ตาม เสือเลย
ตามเสือเลยเนาะอ่าเดี๋ยวถ้าผู้ใดบ่ทันเห็นเดี๋ยวบ่าวฉลามจะครอบแล้วก็ขึ้นหน้าจอให้นะครับเดี๋ยวไปติดตามอ้ายเพิ่นนำสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับเดี๋ยวขอบคุณอ้ายอีกทีหนึงครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ